สำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะครับผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะครับผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาล่ะก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะครับในวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมาทำการรีวิว Creature ตัวใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆที่เป็น Creature ที่อัปเดตเข้ามาพร้อมกับเจ้า Korathos นั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าต้องขออภัยด้วยนะที่เจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับลงค่อนข้างช้า เนื่องจากคิวของเจ้า Korathos เนี่ยนะครับที่เพื่อนๆทำการสั่งซื้อกันเข้ามาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆผมก็เลยยุ่งๆนิดนึงนะไม่มีเวลาที่จะมาอัดคลิปจริงๆนะเพื่อนพอดีตอนนี้เนี่ยนะครับเริ่มเคลียร์คิวออกเสร็จหมดแล้วนะเพื่อนก็เลยมาทำการรีวิว creature ตัวนี้เนี่ยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมกันนั่นเองนะครับแต่ก่อนไปรับชมเจ้า creature ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยนะครับก็รบกวนเพื่อนๆนะกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับส่วนใครที่กำลังมองหา creature สายพันธุ์ต่างๆนะครับหรือว่าเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมเนี่ยก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อนะในเพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะครับเพื่อนๆก็จะมี creature สายพันธุ์ต่างๆเนี่ยรวมถึงเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับยังไงก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกชมมันก่อนได้นะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเราไปรับชมเจ้า creature ตัวใหม่ตัวนี้กันได้เลยครับสำหรับเจ้า creature ที่เราจะมาทำการรีวิวกันในวันนี้นะครับเพื่อนๆก็จะมีชื่อว่าเจ้า Jetebene นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Jetebene เนี่ยนะครับเป็น creature ตัวใหม่ล่าสุดนะที่ทางเกมเนี่ยอัปเดตเข้ามาพร้อมกับเจ้า Korathos หรือว่าเจ้า Kaiju นั่นเองนะครับโดยเจ้า Jetebene เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature นะประจำตู้ Mecha Gacha นั่นเอง ซึ่งเป็นตู้แยกของ Mutation Gacha ที่ทางเกมเนี่ยนะครับทำการแยกตู้ Mutation Gacha ออกเป็น Monster Gacha ที่มีเจ้า Korathos อยู่นั่นเองนะครับโดยตู้ Mutation Gacha เนี่ยนะครับก็จะถูกแบ่งออกเป็น Monster Gacha แล้วก็ Mecha Gacha นั่นเองนะครับโดยเจ้า Jetebene เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวใหม่ประจำตู้ Mecha Gacha นั่นเองโดยวิธีการที่เราจะได้รับเจ้า Jetebene เนี่ยนะครับเราสามารถกดเข้าไปที่ Buy Creature นะครับเพื่อนๆแล้วก็เลื่อนไปตรงตู้ Mecha Gacha นั่นเองนะครับนี่นะครับผมเป็น Mecha Explorer Gacha นั่นเองนะก็จะมีเจ้า Jetebene เนี่ยนะครับอยู่ในตู้นั่นเองนะครับโดยโอกาสที่เราจะได้รับเจ้า Jetebene เนี่ยนะครับมีโอกาสอยู่ถึง 14.2% ด้วยกันนะครับแล้วก็เงื่อนไขในการสุ่ม1ครั้งของตู้ Mecha Gacha เนี่ยนะครับก็จะใช้ Mecha Explorer Gacha Token หรือว่า Mecha Gacha Token นั่นเองในการสุ่มตู้ Mecha Explorer Gacha นั่นเองนะครับแล้วก็จะใช้เห็ดทั้งหมดเนี่ย300 เห็ดต่อการสุ่ม1ครั้งนั่นเองนะครับโดยจะมีเปอร์เซ็นต์ในการได้เจ้า Jetebene เนี่ย 14.2% นั่นเองนะครับส่วนเรื่อง status ของเจ้า Jetebene เนี่ยนะครับก็จะมีเลือดเนี่ยอยู่ที่ 5,800 นะครับ damage เนี่ยอยู่ที่ 165 นะครับ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ 28 นะครับแล้วก็ในการวิ่งเนี่ยอยู่ที่ 62 ในกันนะครับแล้วก็ในการบินเนี่ยนะครับอยู่ที่ 21 ด้วยกันนะครับซึ่งเจ้า Jetebene เนี่ยก็จะเป็น creature ที่สามารถบินได้นั่นเองนะครับน้ำหนักตัวของเจ้า Jetebene เนี่ยอยู่ที่ 1,500 นะครับแล้วก็จะมีระยะเวลาในการโตเนี่ยจาก 0% ถึง 100% เลยเนี่ยนะครับอยู่ที่ 45 นาทีด้วยกันนะครับแล้วก็เจ้า Jetebene เนี่ยนะครับจะเป็น Creature Tier 4 นั่นเองนะครับส่วนเรื่องประวัติความเป็นมาของเจ้า Jetebene เนี่ยนะครับจะบอกประมาณว่าเจ้า Jetebene เนี่ยนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับพวกมันเนี่ยเคยเป็นฉลามสายพันธุ์โบราณนะครับแต่ว่าพวกมันเนี่ยนะครับทำการวิวัฒนาการตัวเองนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยทำการหลอมรวมกันนะเป็นสปีชีส์ใหม่ที่ชื่อว่า Jetebene นั่นเองนะครับโดยพวกมันเนี่ยหลังจากที่วิวัฒนาการเป็น Jetebene เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับพวกมันเนี่ยจะไร้ซึ่งเพศนั่นเองนะแล้วก็มักจะเดินทางไปบนแผ่นดินแห่งโซนาเลียเพื่อค้นหาแหล่งพลังงานลึกลับนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นประวัติความเป็นมาของเจ้า Jetebene นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าเป็น creature ที่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเคยเป็นสิ่งมีชีวิตหรือว่าเป็นฉลามสายพันธุ์โบราณมาก่อนนะแต่ว่าพวกมันเนี่ยนะครับก็ได้วิวัฒนาการขึ้นมานะครับให้เป็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับจักรกลนั่นเองนะโดยชื่อของมันในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็คือ Jetebene นั่นเองนะครับส่วนความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียเนี่ยนะครับก็จะมีความแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเพื่อนๆโดยเพศผู้เนี่ยนะครับจะมีเป็นแท่งเหล็กนะคล้ายๆกับเข่าอะไรสักอย่างนั้นเพื่อนอยู่ใต้จะงอยปากนั่นเองนะส่วนเพศเมียเนี่ยนะครับจะไม่มีนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างเล็กๆของเพศผู้และเพศเมียนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรานำเจ้า Jetebene เนี่ยเข้าไปภายในเกมกันเลยดีกว่านะว่าภายในเกมของเจ้า Jetebene เนี่ยนะครับมีขนาดตัวประมาณไหนแล้วก็ความสามารถต่างๆของมันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับและตอนนี้เราก็อยู่ภายในเกมกับเจ้า Jetebene เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า Jetebene เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature นะที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับเป็นฉลามครึ่งหุ่นยนต์นั่นเองนะครับโดยในอดีตเนี่ยนะครับเจ้า Jetebene เนี่ยนะครับเคยเป็นฉลามใช่ไหมครับเพื่อนๆแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับพวกมันเนี่ยทำการวิวัฒนาการขึ้นมานะให้เป็นครึ่งหุ่นยนต์หรือว่าครึ่งจักรกลนั่นเองนะดังนั้นเนี่ยนะครับเจ้า Jetebene เนี่ยนะครับก็ยังคงมีความเป็นฉลามอยู่นั่นเองดังนั้นเนี่ยทำให้พวกมันเนี่ยกลายเป็น creature ที่เป็นสาย carnivore หรือว่าสายกินเนื้อนั่นเองนะครับซึ่งขนาดกระเพาะของเจ้า Jetebene เนี่ยนะครับก็เป็น creature นะที่มีขนาดกระเพาะเนี่ยระดับกลางนั่นเองนะครับโดยค่าความกระหายของเจ้า Jetebene เนี่ยนะครับจะมีค่าความกระหายอยู่ที่ 75 นั่นเองนะครับโดยการกิน1ครั้งของเจ้า Jetebene เนี่ยนะครับจะทำให้มันเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ถึง 37.5 นาทีเลยนะฮะซึ่งค่าความกระหายนี้เนี่ยก็เป็นค่าความกระหายที่ค่อนข้างที่จะสมดุลกับขนาดตัวของเจ้า Jetebene นะครับเพราะว่าเจ้า Jetebene เนี่ยก็เป็น creature นะที่มีขนาดตัวเนี่ยระดับกลางนั่นเองนะเพราะว่ามันเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เป็น creature ที่มีขนาดตัวใหญ่โตมากมายอะไรนะครับหรือว่าก็ไม่ได้เป็น creature ที่มีขนาดตัวเล็กจนเกินไปขนาดนั้นนะดังนั้นเนี่ยเจ้า Jetebene ที่มีค่าความกระหายระดับนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการสมดุลแล้วนั่นเองนะครับส่วนเรื่องแอนิเมชันแล้วก็โมเดลของเจ้า Jetebene เนี่ยนะครับถือเป็น creature ที่ค่อนข้างที่จะดูเท่แล้วก็ดูดุดันอีกตัวหนึ่งเลยนะครับแถมยังมีพื้นผิวที่เป็นพื้นผิวส่วนนีออนด้วยนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยในการแต่งตัวของเจ้า Jetebene เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature ที่ค่อนข้างแต่งสีแล้วก็แต่งตัวเนี่ยค่อนข้างง่ายเลยนะครับเพราะว่ามีจุดนีออนมีเส้นสายต่างๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะ create ให้มันออกมาเป็นรูปแบบหรือว่าเป็นสีต่างๆได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูโมเดลของเจ้า Jetebene กันแบบชัดๆกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆว่าโมเดลของมันเนี่ยนะครับมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆโอเคเราไปชมกันเลยครับ และนี่ก็เป็นโมเดลของเจ้า Jetebene นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็น creature นะที่ค่อนข้างที่จะสวยตัวหนึ่งเลยนะครับถ้าไปแต่งสีเนี่ยนะครับคิดว่าน่าจะ create ได้หลายรูปแบบเลยนะครับเพื่อนๆโดยเฉพาะตัวเส้นสีของมันเนี่ยนะครับน่าจะแต่งได้แบบค่อนข้างง่ายเลยนะครับไม่ว่าจะใส่สีอะไรเนี่ยแต่แนะนำว่าถ้าหากเพื่อนๆเอาไปแต่งเนี่ยแนะนำให้ใส่เป็นสีสว่างๆนิดหนึ่งนะเพราะว่ามันจะได้นีออนออกมานั่นเองหากเพื่อนๆใส่เป็นสีทึบหรือว่าสีมืดๆอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับมันจะไม่เห็นชัดหรือว่ามันจะไม่เด่นเป็นนีออนขึ้นมานั่นเองนะครับเพื่อนๆแนะนำให้ใส่เป็นสีสว่างๆเช่นสีแดงสีส้มสีเหลืองอะไรประมาณนี้จะดูดีกว่านะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่คนชอบนะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆเนี่ยชอบแบบไหนก็สามารถที่จะแต่งแบบนั้นได้เลยนะครับเพื่อนๆไม่มีถูกไม่มีผิดนะฮะเล่นที่เราชอบดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงทั้ง4ของเจ้า Jetebene กันบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆว่าเสียงทั้ง4ของมันเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆโอเคเราไปฟังกันเลยครับ และนี่ก็เป็นเสียงทั้ง4ของเจ้า Jetebene นั่นเองนะครับเพื่อนๆรู้สึกว่าจะเป็นเสียงใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันเป็นเสียงแบบเครื่องบินนิดนึงอ่ะเหมือนแบบเป็นเสียงเครื่องยนต์อะไรประมาณนี้นะน่าจะเป็นเสียงใหม่หรือว่าหากเป็นเสียง creature ตัวเก่าหรือว่าเป็นเสียงซ้ำกับตัวไหนเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับเจ้า Jetebene เนี่ยนะครับเป็น creature นะที่เคยเป็นฉลามมาก่อนใช่ไหมครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะครับขึ้นชื่อว่าฉลามเนี่ยนะครับก็ต้องมีความสามารถนะในการต่อสู้ในน้ำนะรวมถึงความสามารถในการต่อสู้กับศัตรูหรือว่า creature ตัวอื่นเนี่ยนะครับได้ค่อนข้างดีใช่ไหมฮะเพื่อนซึ่งเจ้า Jetebene เนี่ยนะครับก็เป็น creature นะที่มีความสามารถในการ boost ความเก่งในการต่อสู้ให้ตัวเองเนี่ยได้ค่อนข้างหลายความสามารถเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ความสามารถของเจ้า Jetebene กันบ้างดีกว่านะครับว่าความสามารถของเจ้า Jetebene เนี่ยนะครับมีความสามารถอะไรบ้างนะครับสำหรับความสามารถที่1ของเจ้า Jetebene เนี่ยนะครับก็คือความสามารถ Acid Breath นั่นเองนะครับโดยความสามารถนี้เนี่ยเป็นความสามารถแบบ Active Ability นั่นเองนะโดยเราเนี่ยต้องกดใช้นั่นเองหากเพื่อนๆเล่นในคอมเนี่ยนะครับให้กดตัว C นะหรือว่าเล่นในมือถือนะให้กดรูปลูกไฟนั่นเองนะครับโดยความสามารถนี้เนี่ยจะสร้างความเสียหาย 1.3 damage ต่อวินาทีนั่นเองนะครับโดยจะทำให้เป้าหมายที่โดน Acid Breath เนี่ยนะครับติดสถานะ Acid Covering แล้วก็ Radiation Sickness ด้วยนั่นเองนะครับโดยทั้ง2สถานะนี้เนี่ยนะครับจะทำความเสียหาย 0.5% นะต่อระดับหรือว่าต่อ 1 แต้มนั่นเองนะครับและสถานะ Radiation Sickness เนี่ยนะครับจะลดพลังชีวิตแล้วก็ลดการฟื้นฟู Stamina เนี่ย 25% นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการรักษาสถานะ radiation sickness นี้เนี่ยนะครับสามารถรักษาได้โดยการลงน้ำหรือว่าว่ายน้ำเป็นระยะเวลา 5 วินาทีนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นความสามารถในการพ่นลมหายใจ Acid Breath นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เป็นความสามารถที่ทำให้เจ้า Jetebene เนี่ยนะครับสามารถโจมตีเหยื่อหรือว่าโจมตีศัตรูได้จากระยะไกลนั่นเองนะครับความสามารถที่2นั่นก็คือความสามารถ Bleed นั่นเองนะความสามารถนี้เนี่ยเป็นความสามารถแบบ passive ability หรือว่าความสามารถแบบติดตัวนั่นเองนะความสามารถนี้เนี่ยหากเจ้า Jetebene ทำการโจมตีเหยื่อหรือว่าโจมตีศัตรูเนี่ยนะครับจะทำให้เหยื่อหรือว่าศัตรูของเจ้า Jetebene เนี่ยมีโอกาสที่จะติดสถานะ bleed หรือว่าสถานะเลือดไหลนั่นเองนะครับความสามารถที่3นั่นก็คือความสามารถ bleed defense นั่นเองนะครับความสามารถนี้ก็เป็นความสามารถ passive ability ด้วยเช่นกันนะครับก็คือความสามารถในการป้องกันสถานะ bleed หรือว่าความสามารถที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นั่นเองนะครับความสามารถที่4เนี่ยก็คือความสามารถ Iron Storm Edge นั่นเองนะความสามารถนี้เนี่ยจะทำให้เจ้า Jetebene เนี่ยนะครับสามารถที่จะกินซากสัตว์หรือว่ากินเนื้อเน่าได้นั่นเองนะครับโดยที่จะไม่ทำให้เจ้า Jetebene เนี่ยนะครับเสีย HP หรือว่าเกิดความกระหายน้ำแต่อย่างใดเลยนะครับเพื่อนๆก็จะทำให้เจ้า Jetebene เนี่ยสามารถกินเนื้อเน่าหรือว่ากินซากสัตว์เนี่ยโดยไม่ติดสถานะใดๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถสุดท้ายความสามารถ Streamline นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยเป็นความสามารถแบบติดตัวหรือว่าความสามารถแบบ Passive Ability ด้วยเช่นกันนะครับหากเจ้า Jetebene เนี่ยนะครับลงน้ำมากกว่า 15 วินาที หรือว่าอยู่ในน้ำมากกว่า 15 วินาทีเนี่ยนะครับจะทำให้เจ้า Jetebene เนี่ยนะครับได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยเพิ่มขึ้น 25% นะครับ Stamina เนี่ยเพิ่มขึ้น 100%นะครับแล้วก็เจ้า Jetebene เนี่ยนะครับจะใช้ Stamina น้อยลงเนี่ยนะครับ 100%เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะทำให้เจ้า Jetebene เนี่ยนะครับหิวช้าลง 25%ด้วยนะครับเพื่อนๆอันนี้เนี่ยก็เป็นความสามารถที่มาจากเจ้า Jetebene ในตอนที่ยังเป็นฉลามอยู่นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นความสามารถทั้งหมดของเจ้า Jetebene นั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ก็ยังสงสัยอยู่นิดนึงนะว่าเจ้า Jetebene เนี่ยนะครับมันมีความสามารถ Streamline ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย creature ที่มีความสามารถ Streamline เนี่ยนะครับจริงๆมันต้องดำน้ำได้แล้วก็ว่ายน้ำได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าเจ้า Jetebene เนี่ยนะครับมันว่ายน้ำได้ก็จริงนะแต่ว่ามันเนี่ยไม่สามารถที่จะดำน้ำได้นะครับผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมเจ้า Jetebene เนี่ยถึงมีความสามารถ Streamline นะครับหรือว่าทางเกมเนี่ยลืมเอาออกยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเพื่อนยังไงก็น่าจะต้องรอทางเกมเนี่ยออกมาชี้แจงกันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆหลายๆคนที่เล่นเจ้า Jetebene อยู่ตอนนี้เนี่ยก็คงคิดว่าเจ้า Jetebene เนี่ยเป็น creature ที่ต้องเล่นบนฟ้าหรือว่าเล่นบนพื้นใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเจ้า Jetebene เนี่ยเล่นในน้ำเนี่ยนะครับจะเก่งที่สุดเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกับเจ้า Jetebene ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเพื่อนๆและสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปกับเจ้า Jetebene ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเจ้า Jetebene เนี่ยนะครับสามารถเข้าไปเลือกซื้อเจ้า Jetebene ในเพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะครับทางเราก็มีเจ้า Jetebene เนี่ยพร้อมส่งให้เพื่อนๆเลยนะครับยังไงก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้นะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ